สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งจะได้รับเกมแบบพกพาส่งมาจาก Amazon ของอังกฤษนะคะ เป็นเกมที่เล่นเกม 6 บิต 8 บิต 16 บิตนะคะ เล่นเกมเก่าค่ะ แล้วก็เขาทำตลับของเขามาเองนะคะ ก็เลยเขาเกมนี้เขาชื่อว่า Evercade ค่ะ Evercade นะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เพิ่งได้รับมาวันนี้เลย อันนี้ก็ตลับก็จะใส่ด้านหลัง ตลับแน่นมากนะคะ แกะออกมายากมาก เวลาจะดึงตลับออกนี่ยากมาก แล้วก็เมนูนี่จะมีแบบเป็นสีสีเลยนะคะ สวยสดงดงาม เหมือนตลับเกมของเซกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกของมันนะคะ ด้านนอกของมันอะให้ดูให้ละเอียดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกล่องด้านในนะคะ Ready to play again Evercade เปิดออกมาก็จะเป็นที่ใส่ตัวเครื่อง ก็ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่ตลับ อันนี้ซื้อมาจาก Amazon ของอังกฤษนะคะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ USB คงจะชาร์จกับพวกหัวชาร์จของมือถือได้นะคะ อันนี้ต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้อ่านเมนูเลยค่ะค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นด้านล่าง ด้านล่างตัวตุดของกล่องนะคะ ด้านข้าง ถือว่าสวยนะคะ สวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เป็น Made in China ที่มีกลิ่นหอม ผิดกับตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Superboy Pocket Family DX พวกเนี้ยค่ะ กลิ่นเขาจะเหม็นๆ อันนี้จะหอมมากนะคะ Good Smell Made in China เมนูค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ใส่ตลับ ตลับอยู่ด้านในเครื่องแล้วค่ะ ตลับสวยสดงดงามมาก แต่ว่าแกะออกยากนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ โชว์ USB charger off on button อันนี้เกม D-pad Direct Pad X Y A B select start volume หูฟัง headphone อันนี้จะเป็นสาย USB เปลี่ยนถ่ายข้อมูลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านข้าง โอเค Thank you for watching. ขอบคุณนะคะ